สบายดียามมื้อเช้าเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ฮะมาหดสวนจ้ะ อันนี้อันนี้คือหอมบัวเลยเด้อพี่น้อง อันนี้เขาใส่สายน้ำพุงเนาะ แปลงนั้นเขาใส่สปริงเกอร์อันนี้เขาใส่สายน้ำพุง หอมบัวเลยเขาหลายเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็หอมบัวเลยเนาะ อันนี้ปลูกไม้เขาท่านได้งามมาเลยนี่เขาเตรียมแปลงไว้สิปลูกจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาเตรียมแปลงไม้ เตรียมแปลงไว้ปลูกเนาะ เขาก็หดน้ำก่อน ให้เฟื่องเขาซุ่มๆก่อนเขาจังสิปลูกเนาะพี่น้อง ฝุ่นหญ้าไปหดฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อพูด นี่อันนี้อยู่นี่คือหอมบัวเลยทั้งเบิดเด้อพี่น้อง นี่จะแปลงนี่ก็ได้ หญ้าก็หลายคักอันนี้ก็ควรไปหอดฝุ่น อันนี้ก็หอมบัวเลยเนาะ นี่ เขาก็สิปลูกสลับกันเนาะพี่น้องเนาะ เวลาพี่น้องสั่งพี่น้องอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์เขาก็สิมีให้พี่น้องตลอด ต่อไปก็ได้ นี่จ้ะ อันนี้เขาปลูกได้หาหกวันนั่น นี่ ที่ต้นเขากำลังแทงขึ้นมา ผุนยาวหอดผุนเด้อพี่น้องพูน หอมบัวเลยทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดสนใจอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์ก็ สอบถามเขามาเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พุ่นยาวไปหอดพุ่น นี่ก็แม่น เดี๋ยวหน้าฝนเขาก็จะได้ปลูกอยู่ อยู่บนเข่งแล้วพี่น้อง เขาปลูกอยู่นี่บ่ได้หรอก ฝนตกแล้วมัน มันชื้นมันแฉะ นี่อันนี้ช่วงหน้าแล้งเนาะเขาก็ปลูก อยู่แปลกดินไปก่อนจ้ะ หน้าฝนเขาก็สิปลูกลงเข่งปลูกผลอยู่เทิงควายสาบแล้วพี่น้อง อืม สายน้ำพุ เดี๋ยวเราหดเฟืองให้มันเปียกกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะมาปลูก หอมเลยไปทำกันจ้า มาจะมาปลูกน้ำกันเลยพี่น้อง นี่เราก็ตัดหาก ตัดหากตัดใบเข้ามาแล้วเนาะ วิธีปลูกพี่น้อง เขาก็นี่ อันนี้เขาปลูก ลุ่มละต้นเด้อพี่น้องนี่เขาก็สิแตกกอขึ้นมาเนาะ เวลาเขาปลูกเขาก็ มาแยกเขาออกนะ แยกเขาออกแบบนี้ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้คือเฮาปลูก ดุมละต้นเนาะ นี่เฮาก็สิมาแยกเขาออก เบิ่ง จากที่เฮาปลูกต้นหนึ่ง สองเดือนผ่านไปเฮามาปลูกเฮาสิได้จักต้นพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบต้นพอดีจ้ะพี่น้อง นี่เฮาก็ให้มาปลูกเนาะ นี่ นี่คือต้นใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้อง นี่จ้ะ มาปลูกต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนาะ สองเดือนผ่านไปมันเขาก็สิได้เพิ่มมาเอง นี่ เวลาพี่น้องปลูกพี่น้อง เอาไป เอาไปแยกต้นมันเขาออก นี่จ้ะ ปลูกหลุมละต้นพอเด้อพี่น้อง นี่ ปลูกหลุมละต้นพอจะสองเดือนผ่านไปเขาก็สิแตกขึ้นมาได้หลายเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้แปดต้น นี่จ้ะ เขาก็จับแยกต้นไผ่ต้นมันไปเลยจ้ะ ปลูกหอมบัวเลย ปลูกง่ายจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ เขาก็ปลูกไปเลยเนาะ ปลูกไปเลยจะหลุมละต้น บ่ต้อง บ่ต้องปลูกรก บ่ต้องเอาลงเลิกหลายเด้อพี่น้อง ถ้าลงเลิกหลายต้นเขาสิบ่ใหญ่เนาะ เอาให้เขาอยู่ ระหว่างหน้าดินพอดีจ้ะ ถ้าอยากได้ต้นใหญ่ บ่หลายต้นก็คือปลูกบ่เลิก แต่ถ้าอยากได้หลายต้น และต้นน้อยก็ก็คือปลูกเลิกพี่น้อง นี่ เขาก็ปลูกไปเลยเนาะ หลุมละต้นก็ใส่ไปเลยค่ะ สองเดือนผ่านไปพี่น้องเขาก็สิแตกกอแตก ต้นไม้ขึ้นมาเองเนาะ เขากับมันมาหลอกใบเหลืองเขาออกด้วยพี่น้อง เพื่อให้เขาแตกใบแตก เบิ่งนี่พี่น้องมีแต่ต้นอวบๆจ้ะ เบิ่งที่ละต้นเขา อวบคักบ่พี่น้อง เบิ่ง ซำเดียวกับโปมือ เบิ่งมือก็ดำค่ะ บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะพี่น้อง เอาไปเลยจ้ะ ใหญ่อวบทุกต้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิขยับไปปลูกฝั่งนั้นนะพี่น้อง น้องเห็น
อันนี้คันพี่น้องจะให้ต้นเขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อมันก็ต้องปลูกเลิกเนาะปลูกลงประมาณข้อมือหนึ่งพอจ้ะ ให้เขาอยู่ระหว่างข้อมือหนึ่งพอเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าอยากให้ต้นเขาใหญ่ แล้วต้นเขาก็สิใหญ่อวบแต่ถ้าปลูกลงเลิกมันต้นเขาสิบ่ใหญ่มันต้นเขาสิน้อยเด้อพี่น้อง เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้องเขานำมาบอกกันเนาะ
นี่เด้อพี่น้อง เราปลูกเสร็จกะคำพอดีเนาะ คำเมือดพอดีจ้ะ อูนแปลงหญ้าพอดพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็แม่นจ้ะพี่น้อง อันนี้แปลงบ่ค่อยยาวปานใดเนาะ นี่ครับปลูกเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ว่าแปลงนี่ยาวยาวพอดพุ่นเด้อพี่น้อง เพื่อปลูกเสร็จคำมืดพอดีจ้ะ เสร็จแล้ว หอมบัวเลย นี่นะพี่น้องเนาะ นี่หันไปนี่ก็ หอมบัวเลยคือกันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์ก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เขามีพร้อมส่งเนาะ นี่จ้ะ เขาก็สิเลือกให้พี่น้องต้นใหญ่ๆคือเก่าเด้อจ้ะเนี่ย อันนี้เขาบ่ค่อยมีเวลามานั่งเลาะ ใบเหลืองเขาออกเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้ไปปลูก สนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่สองแปดหนึ่งเก้าเด้อพี่น้อง หอมบัวเลยเด้อ เอา คลิปนี้เราขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเราสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ มืดแล้วพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง เราปลูกเสร็จกะคำพอดีเนาะ คำมืดพอดีจ้ะ อูนแปลงหญ้าพอดพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็แม่นจ้ะพี่น้อง อันนี้แปลงบ่ค่อยยาวปานใดเนาะ นี่ครับปลูกเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ว่าแปลงนี่ยาวยาวพอดพุ่นเด้อพี่น้อง เพื่อปลูกเสร็จคำมืดพอดีจ้ะ เสร็จแล้ว หอมบัวเลย นี่นะพี่น้องนะ นี่หันไปนี่ก็ หอมบัวเลยคือกันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์ก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เขามีความสูงเนาะ นี่จ้ะ เขาก็สิเลือกให้พี่น้องต้นใหญ่ๆคือเก่าเด้อจ้ะเนี่ย อันนี้เขาบ่ค่อยมีเวลามานั่งเลาะ ใบเหลืองเขาออกเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้ไปปลูก สนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่สองแปดหนึ่งเก้าเด้อพี่น้อง หอมบัวเลยเด้อ เอา คลิปนี้เราขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเราสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ มืดแล้วพี่น้อง